สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้หัวใจมีตีน Ontheway อยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา ขณะที่เดินทางนะครับก็พบกับวัดวัดหนึ่ง ซึ่งสวยงามสะดุดตา นี่คือวัดพระธาตุดอยหยวก วัดพระธาตุดอยหยวกนั้นอยู่ห่างจากตัวอำเภอปงประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลข
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม
1091
พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี ทั้งวัฒนธรรมประเพณีของดีมีมากมาย
ทางขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยหยวก ก็จะเป็นบันไดนาคขนาดที่ไม่ชันมากครับ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ อากาศไม่ร้อนนะครับ มีความร่มรื่น สองข้างบันไดนาคก็จะมีต้นไม้ที่ให้ร่มเงาอยู่นะครับ ขึ้นมาก็พบกับอุโบสถ แล้วก็พระธาตุที่ตั้งอยู่ข้างๆนะครับ ผมจะเล่าถึงประวัติพระธาตุให้กับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมได้ฟังนะครับ พระธาตุดอยหยวกเป็นปูชนียสถานที่มีความสำคัญต่ออำเภอปง และเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาและพระอัฐิจักษุก็คือกระดูกริมตาข้างขวาของพระพุทธเจ้านะครับ ด้านข้างของพระธาตุก็จะมีพระอุโบสถที่มีศิลปะที่สวยงามนะครับ สไตล์ไทยลื้อนี่นะครับ สไตล์ไทยลื้อผสมล้านนา วัดแห่งนี้นั้นมีความเก่าแก่มากนะครับสำหรับพระธาตุมีประวัติการบูรณะเมื่อปีพ.ศ. 2525 โดยสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นครอบพระธาตุองค์เดิมไว้ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆ ประวัติย่อๆของวัดพระธาตุดอยหยวก ที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาฝากเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชมในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนั้นมีโอกาสได้ผ่านไปที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาก็แวะกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองได้นะครับ คลิปนี้จะต้องจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ